ในยุคที่ทุกคนล้วนให้ความสำคัญกับตัวตนในแบบฉบับที่เราเป็นคนกำหนดเอง วันนี้ เอ็ม จี จะพาทุกท่านไปพบกับที่สุดแห่งนวัตกรรมยานยนต์ยุคใหม่ ที่ให้คุณดีไซน์ตัวตนได้โดยไม่ซ้ำใคร ขับเคลื่อนตัวตนบนความเป็นตัวเองกับ The First Premium Intelligent e-S U V New M G I M six.
ที่จะให้ทุกท่านลูกค้าชาวไทยค่ะ ได้สัมผัสและเป็นเจ้าของจับจอง อี เอส ยู วี อัจฉริยะคันนี้ ที่เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ คุณธนากร คุณนคร Mister Zhao Feng, Executive, Government Representative, distinguished guests, and a member of press. Good afternoon. It's my great honor to welcome you all to this great moment for M G. Today, we not only unveil our business direction for twenty twenty-five, but also officially launch the highly anticipated new M G I M six, Alibaba, C A T L, and the other leading partners. The new M G I M six stands out with advanced technology that redefined the electric S U V experience.
สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ทาง เอ็ม จี จะมีการออก อี วี โมเดลใหม่ให้ทุกท่านได้ติดตามกันด้วย หนึ่งในนั้นคือรถยนต์รุ่นที่จะเปิดตัวในวันนี้เลยค่ะสำหรับ เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิกซ์ นั่นเองนะคะ
สวัสดีครับ ท่านผู้บริหาร เอส เอ ไอ ซี มอเตอร์-ซี พี ผู้บริหาร เอ็ม จี เซลส์ ท่านผู้จำหน่าย สื่อมวลชน และแขกมีเกียรติทุกท่านครับ ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อย ปี เอ็ม จี ได้พัฒนารถยนต์มาอย่างต่อเนื่อง และเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์มาแล้วทั่วโลก วันนี้ครับกับพันธกิจใหม่ในการต่อยอด นวัตกรรมยานยนต์ที่ดียิ่งขึ้น และยังคงต้องการผลักดันให้อุตสาหกรรมอุตสาหกรรมยานยนต์เติบโตไปอย่างมีประสิทธิภาพ เอ็ม จี เป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับระบบ safety เป็นอันดับหนึ่งที่มืดหรือฝนตก ผู้ขับขี่ไม่สามารถมองเห็นวิสัยทัศน์ได้อย่างชัดเจน พอเรากดปุ่มนี้ จะสามารถแสดงผลหน้าจอขึ้นอยู่ตรงแดชบอร์ดอย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่ในวิดีโอนี้ นอกจากนั้นเรายังสามารถช่วยให้ลดมุมอับสายตาใช้กล้องที่ติดตั้งอยู่ทั้งเสา A และด้านหลัง เป็นเหมือนตาแทนผู้ขับขี่ในขณะที่เราเลี้ยวได้อีกด้วย อย่างเช่นวิดีโอที่ผมจะโชว์ในต่อไปนี้ นี่แหละครับ คือความอัจฉริยะของรถยนต์ MG IM6 ที่เราติดตั้งเอาไว้เพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าทุกคนที่ใช้รถยนต์รุ่นนี้จะได้ประสบการณ์กับการขับขี่ที่เรียกว่า Premium Experience อย่างแท้จริง รถยนต์รุ่นนี้นะครับติดตั้ง Wireless Connect นะครับสามารถติดตั้ง Apple CarPlay เชื่อมต่อกับ Android Auto โดยแบบไม่ต้องใช้สายเลยทีเดียว
ว้าวนอกจากนั้นยังสามารถ
ถูกต้องครับ นอกจากนั้น สั่งการผ่านมือถือได้ด้วย
สะดวกสบายมากๆจริงๆค่ะ
นะครับเวลาเราไปไหนไกลๆจอดรถตากแดดนะครับเราสั่งการโทรจากโทรศัพท์ให้สตาร์ทรถติดแอร์รอให้เรากลับมาก็เรียกว่าสะดวกสบายทีเดียวหรือถ้าเกิดสมมุติว่าบางทีเราไปต่างจังหวัดใช่ไหมครับมีคนต้องการหยิบของในรถ
ค่ะ อ่า
เราสั่งการจากมือถือให้เปิดกระจกได้ด้วยเขาก็สามารถใช้หรือหยิบของในรถได้ด้วยเช่นกัน
คือเราไม่ต้องเดินมาที่รถแล้วตอนนี้
ถูกต้องครับ
control ทุกอย่างผ่านมือถือได้เลยสะดวกสบายมากๆจริงๆค่ะ
ถูกครับ ใช่ครับ
แต่ว่ามีอีกหนึ่งสิ่งค่ะที่หลายคนกังวล
ครับ
เรื่องของ maintenance และ service ล่ะคะเป็นยังไง
โอ้กับ เอ็ม จี เราไม่ต้องกังวลครับเพราะ เอ็ม จี เราเป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวที่กล้าการันตีเรื่อง Lifetime Warranty MG IM6 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราพร้อมจะรับประกันแบตเตอรี่แบบ Lifetime Warranty นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเทคโนโลยีล่าสุดที่เราใส่เข้ามาใน MG IM6 คือแบตเตอรี่ลูกเล็ก สิบสอง โวลต์แบบลิเธียมไอออนครับปกติทุกคนน่าจะทราบว่าแบตลูกเล็กมักจะต้องเปลี่ยนในระยะเวลา สองถึงสาม ปีนะครับ
ค่ะ
แต่สำหรับเทคโนโลยีล่าสุดของเรานะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนตัวนี้จะดึงกระแสไฟจากแบตเตอรี่หลักเข้าไปช่วยเลี้ยงทำให้ตลอด สิบ ปีแทบไม่ต้อง maintenance ลูกนี้เลยเรียกได้ว่าแบตเตอรี่ทั้งสองลูกใช้เกือบจะเป็น lifetime warranty ได้ทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ
Please join me in welcome Mister Su Yin, President of M G Sales Thailand Company Limited, to unveil the price of the new M G I M six.
The new M G I M six comes in two trims.
The premium trims, it includes seventy-five kilowatt battery, rear-wheel drive, delivering a range of five hundred fifty kilometers per charge. The price is one million three hundred ninety-nine thousand nine hundred Thai baht. The performance trim, it includes one hundred kilowatt, kilowatt battery, all-wheel drive, delivering an outstanding range of six hundred thirty-four kilometers per charge. The price is one million seven hundred ninety-nine thousand nine hundred. We still have the launching campaign and special offers. We are pleased to offer additional value to our customers. For our early customer who booked the new M G I M six from today to the end of the April and take delivery by May, we are offering the exclusive privilege launching package. The package includes free first year insurance for two years, exclusive iMac accessory set, seven kilowatt home charge with free installation, and the vehicle warranty for five years or one hundred sixty thousand kilometers, lifetime warranty for high voltage battery, electric drive unit, and power electric box. Five years premium roadside assistance, five year iSmart service, M G Premier call center, and one point nine nine percent special interest rate with a total value over one hundred fifty thousand Thai baht.